อ่ะลูกแรกไปแล้วนะถ้า
ค่ะ
ใครจะรับรีวิวพิมพ์ตามย้อนหลังมาได้ระหว่างไลน์นี้เลยนะคะ ลูกค้าขาถ้าใครจะรับนะ
ใช่
พิมพ์ตามมาได้เลยนะว่ารับรีวิว W31 ก็ได้ลูกค้าขา งานสวยค่ะบอกเลย งานสวยแล้วก็มีแบรนด์ออกด้วยงานหายากตอนนี้ว่างแค่3ลูกสุดท้ายรวมลูกรีวิวแล้วด้วยนะ ดึงกลับมาหน่อย อ่ะ อันนี้จะเป็นตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้เปิดเลยปีนี้ ปีที่แล้วเปิดแบบรัวๆ มาแล้วจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยลูกค้าขาสำหรับงานรหัส KWE 602A ค่ะ จัดโปรโมชั่นอยู่ลูกค้าเอามาเปิดให้ลูกค้าดูกันปีที่แล้วขายดิบขายดีมาก
ว้าว ใช่ค่ะขายดีมาก
บอกเลยว่าธันวาไม่เหลือแล้วงานตัวนี้นะธันวาไม่เหลือขายแล้วลูกค้าขาลูกค้าชอบกันมากเลยเอาไปลุ้นแบรนด์กันแบบหนักหน่วงมาทีละสิบทีละสิบเลยสำหรับรหัสนี้
ใช่
วันนี้ก็คือแบบว่าประเดิมต้นปีนี้เลยนะคะ KWE 602A ค่ะ จัดโปรโมชั่นอยู่เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งราคาเลย ปกติตัวนี้จะอยู่ประมาณ
ใช่
4,500 ราคา 100 กิโลนะคะ ลูกค้าขาลูกใหญ่แบบนี้เลย 4,500 บาท แต่ว่าวันนี้เอาโปรโมชั่นมาให้ลูกค้าเลยเหลือเพียง 3,900 บาทเท่านั้น
ว้าว มาก
แจ้งราคาเลยเหลือเพียง 3,900 บาทเท่านั้นมาดูงานไปพร้อมๆกันลูกค้าขา
โกยลงไปนะ
โอ้โห
เดี๋ยวโกยลงไปเดี๋ยวโกยลงไป
เปิดมาได้เลย เนี่ยครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งโกยมา
เดี๋ยว บอก
ระวังโค่นนะ อึ๊บอึ๊บโอ้โห
ว้าวแก๊ป
โกยมาแล้วเจองานว้าวเลยลูกค้าขารีวิวลดให้อีก 500 เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าเหลือ 3,400 นะสำหรับลูกรีวิวใครดูแล้วถูกใจต้องรีบ
ว้าว
F นะ
รีบเลยรีบเลย
ต้องรีบ F นะ มาแล้วตัวแรกสวยมากค่ะ ตัวนี้โอ้โห
ของ
big logo มาเลยของแก๊ปค่ะลูกค้าขา
แก๊ปค่ะ
งานใหม่มากซูมมาได้เลยขอซูมลายปักและซูมแบบป้ายให้ดูด้วย
ซูมเลยซูมเลย
เนี่ยแล้วดูงานปักลูกค้าขาตัวนี้มันจะคะทั้งงานสวมหัวผ่าหน้าไปนะคะ
ใช่
คะรวมไปในกระสอบเลยเป็นงานสเวตเตอร์ฮูดหญิงนะคะ ลูกค้าขาสเวตเตอร์ฮูดหญิง100 กิโลตัวนี้ไม่ติดหนาเท่าไหร่นะลูกค้าเอาไปลุ้นได้มันก็จะคละคะปนไปแต่ว่าส่วนใหญ่จะออกเป็นงานบางนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้า W32 กับ W04 ไม่ได้เปิดค่ะพี่จะไม่ได้เปิดนะคะ เนี่ยตัวนี้จำนวนตัวนะหนูก็จะตีให้ลูกค้านะอยู่ประมาณ 250 บวกลบตัวโดยประมาณค่ะลูกค้าค่ะเนี่ยสวยมากเลย บางตัวนะก็อาจเอาไปรุ้นพวกแบบว่าเนี่ย Uniqlo งานกัน UV อะไรอย่างเงี้ยลูกค้าเอาไปเปิดลุ้นกันได้เลยนะ ในกระสอบนี้เลยและส่วนใหญ่ที่ออกเลยนะ ก็คือจะเป็นงานแบรนด์ออกเยอะด้วยลูกค้าเนี่ยพีนัทมาอีกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
งานพีนัทมาอีกแล้วนะคะ งานสกรีนงานปักมาแบบนี้เลยลูกค้าค่ะ
สวยมาก
3,900 บาทเท่านั้นนะ เมื่อกี้แยกใส่ไม้ให้พี่ยังงานแก๊ปงานอะไร
มาก
อ่ะแยกให้รูนใส่ไม้ให้พี่เลยเดี๋ยวเอาขึ้นราวได้เลย
อันนี้ของดิสนีย์นะคะ
อันนั้นอุ้ยอันนั้นน่ารักมาก
ดิสนีย์น่ารักมาก
เป็นงานดิสนีย์หมีภู
น้อง
โอ้โห ซูมลายมาหน่อย ลายน่ารักมากแล้วเป็นลายแบบเต็มตัวแบบนี้เลยลูกค้าขาเป็นป้ายดิสนีย์นะคะ
ลายกับ
เอาไปลุ้นแบบนี้ได้เลยนะจำนวนตัวก็ตามที่แจ้งเลยลูกค้าขาประมาณ250บวกลบตัวโดยประมาณ
ใช่ค่ะ
ไลฟ์ขายปอร์เช่เป็นเซลล์ขายรถ นี่โอ้ยสีขาวก็โอเคนะขาวก็คือยังขาวสะอาดอยู่เลยลูกค้ามินิม่อลมากคัดไปเลย
สวยมาก ใช
ทั้งสีพื้น
สโนปี้
งานปักงานสกรีนมินิมอลอะไรพวกนี้ลูกค้าขาหรือว่าสกรีนแบบเต็มตัวอย่างเงี้ยก็คือมีคะมาเลยนะ
ใช
คละงานแบบว่าสวมหัวผ่าหน้ามาลูกค้าขาสวมหัวผ่าหน้าก็คือคะมาเลย
่
รายการ เดี๋ยวลูกค้ารอติดตามอีกทีก็ได้นะ รายการโอ้โหวันนี้เปิด KWE ค่ะเปิด
เยอะมาก
KWE หลายตัวเลย สีส้ม งานสีพื้นลูกค้าขาบางคนก็ชอบนะ
ใหม่
บางคนก็ชอบที่เปิดแล้วแบบว่าได้งานแบบลายสีพื้นอะไรพวกนี้เพราะว่าลูกค้าบางคนเขาชอบเอาไปติดสกรีนเพิ่มเติมนะแต่แบบว่าบางคนแล้วแต่สไตล์คนขายด้วยนะ คนขายเขาก็จะมีแบบที่เขาชอบอยู่แล้วเขารู้กลุ่มลูกค้าเนาะแต่ตัวนี้บอกเลยว่าขารวมไปให้เลยลูกค้าขา
ใช่ โอ้ชมพูสีขาวใหม่มาก
ว้าวขาวสะอาดมากคืองานแบบว่าคะรวมไปให้เลย
ขาวชมพู
มีทั้งแบบว่าสีพื้นงานสกรีนงานปักนะคะ ลูกค้าขา
ใช
รวมไป่ในกระสอบนี้เลยลูกค้าสามารถเอาไปคัดโทนคัดแยกได้เลยนะคะ ลูกค้าบางคนก็ไปคัดแบบว่าแยกโทนมินิมอลเนาะงานลายการ์ตูน งานสีสันงานแบบว่าโทน dark ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยรวมตัวนี้งานค่อนข้างโอเคเลยลูกค้าขาสเวตเตอร์ฮูดหญิงนะ ตัวนี้ของรหัส KWE 602A อุ้ยสวยมาก
ว้าว
สวยมากตัวนี้ลูกค้าอาจจะไม่ค่อยเห็นทรงมันเท่าไหร่นะ เพราะว่า
ใช่
งานมันอัดก้อนมาเดี๋ยวคัดโทนมินิมอลให้พี่ด้วยนะ อยู่ตรงเค้กก็มีมินิมอล earth tone อะไรพวกนี้ลูกค้าไปคัดโทนได้นะ
โอเนวี่
งานตรงงานปักอ่ะ อุ๊ยอันนี้งานปักเห็นงานปักสวยๆ
โอเนวี่ค่ะ
โอเนวี่มาจ้าโกยมาอย่าลืมดูข้างหน้าด้วยนะ ข้างหน้าบางทีก็หลงตัวสวยๆมาเยอะเลยลูกค้า เนี่ยงานแบรนด์อีกแล้ว อุ๊ยอันนี้สวยมาก งานปักมาแบบนี้เลยลูกค้าขาบอกเลยว่าใครอยากได้นะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นให้แล้วนะ ก่อนหน้านี้เหมือนที่แจ้งเลยนะ ลูกค้ามาตัดทีละ10
ใช่ค่ะ
20กันเลยนะ ตัวนี้บอกเลยว่าขายดีจริง
ขายดีมาก
ขายดีจริง งานจะไม่ได้แบบว่าติดหนาล้วนทั้งกระสอบนะคะ ลูกค้าขา
ใช่ค่ะ
งานมันจะมีแบบว่าคละหนาบางไปบางตัวก็คือขายแบบว่ากลุ่มลูกค้าที่แบบต้องการใส่คลุมกันแดดเข้าออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย แดดได้แอร์ได้อะไรพวกนี้ลูกค้าขามันคละหนาบางไปให้นะ ลูกค้าเอาไปเปิดลุ้นกันได้เลยตัวนี้จำนวนตัวคือแบบว่าเยอะๆคุ้มๆอุ้ย
สวยมาก
สกรีนอาร์มี่น่ารักมาก เนี่ยของโอเนวี่มาอีกแล้วค่ะ
โอเนวี่ค่ะ
โอเนวี่มาตัวนี้มันอัดก้อนมาลูกค้ามันจะยับไม่ค่อยเห็นทรงนะ ลูกค้าจะต้องเอาไปแบ่บว่าซักอบนิดนึงนะ
ใช
ให้งานผ้ามันเรียบดูใหม่นะลูกค้าแล้วขายทำกำไรกันได้เลย อันนั้นของโคลัมเบียค่ะ
ใช่ค่ะโคลัมเบี
งานแบรนด์มีออกให้ลุ้นเลยลูกค้างานญี่ปุ่นไม่ต้องกลัวนะว่าจะไม่มีแบรนด์ออกถ้าใครถามหางานแบรนด์ล้วนตอนนี้ก็ต้องแจ้งเลยว่างานแบรนด์ล้วนอ่ะเราจะยังไม่มีนะคะลูกค้าขาแต่ถ้าใครอยากได้แบบว่าออกแบรนด์เยอะหน่อยก็จะแนะนำให้มาเล่นงานญี่ปุ่นหรืองานเกาหลีนะคะแต่เอาจริงๆอ่ะลูกค้าส่วนใหญ่อ่ะญี่ปุ่นอ่ะจะออกแบรนด์ดีนะญี่ปุ่นออกแบรนด์ดีเลย
แบรนด์ดีมาก
เขาค่อนข้างแบบอย่างน้อยนะ Uniqlo เนี่ยต้องมีติดไปแน่นอน
วันนี้น่าจะเป็น GU แน่เลยพี่
สวยอีกแล้วตัวนั้นงานสกรีนใช่ไหมลองดูสิงานสกรีน
อะไรด้วย GU ค่ะ
อ่ะของ GU ค่ะ
ว้าว
สกรีนสวยๆแบบนี้เลยลูกค้าขาสเวตเตอร์ฮูดหญิงนะตัวนี้ใครอยากได้นะลูกค้า
ใช่
CF ลูกรีวิวนะหนูลดเพิ่มให้500บาทเหลือเพียง 3,400 บาทเท่านั้น
400 บาทเท่านั้นค่ะ
นี่แท็กป้ายของ GU ค่ะ
ตัวนี้ซาร่าค่ะ
รายการไหนบ้างนะวันนี้ที่จะเปิดลูกค้ามีประมาณ 7 รายการได้เดี๋ยวลูกค้ารอติดตามกันได้เลยนะ
ฮะ ซาร่าอุ้ยซาร่า รอเลยรอเลย
มี7 รายการได้เลยของอะไรนะ
ซาร่า
ซาร่าค่ะ งานแบรนด์แบบนี้เลยเดี๋ยวขออนุญาตคำนวณต้นทุนให้เลยลูกค้าขาบอกเลยว่าจำนวนแบบว่า ต้นทุนคือดีอะ
ใช่ข้อมูลดีมากอันนี้ดีอยู่
ตกต้นทุนประมาณตัวละ15บาทเท่านั้นลูกค้า
15 บาท GU
15บาทเท่านั้นนะคะอันนั้นงานแบรนด์อีกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะของ
ของ
GU ค่ะ
GU ค่ะ งานแบรนด์ออกดีนะลูกค้าตัวนี้
GU ออกดีมาก
ต้นทุน15บาทเท่านั้นนะคะโดยประมาณลูกค้าขาถ้าใครอยากได้นะงานสเวตเตอร์ฮูดหญิงนะไปขายต้องตัวนี้เลยเอาไปเปิดลุ้นได้เลยนะคะลูกค้าขาคัดงานได้เลยบอกเลยว่างานสวยฉ่ำงานสวยฉ่ำเลย
ใช่ค่ะ สวยมาก
โหเดี๋ยวให้โกยๆด้านล่างขึ้นมาหน่อยโกยขึ้นมาเลย
อันนี้แบบแฟชั่นเลยพี่จี
ใช่สไตล์แฟชั่นก็มีออกลูกค้าขาสไตล์แฟชั่นก็มีออกนะงานลุ้นแบรนด์ก็มีออกนะ
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่าตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่โอ้โหว้าวลง TikTok ไปลูกค้าตามมาเยอะมาก
ว้าวมาก
ตัวนี้อุ้ยน่ารักมากสีดำตัวนั้น
อันนี้ดีอยู่ค่ะ
ลูกค้าไม่ต้องซีเรียสว่างานช่วงนี้มันไม่หนาวมันจะขายได้ไหมนะเพราะว่าเหมือนที่จะแจ้งตลอดเลยช่วงหน้าหนาวเราก็แจ้งนะว่าตัวนี้จริงๆอ่ะหน้าร้อนมันก็ออกเพราะว่าลูกค้าเขาจะขายกลุ่มแบบว่า เหมือนที่แจ้งเลยอะลูกค้ากลุ่มคนใส่แบบว่าขับมอไซค์ได้เนาะหรือว่าลงตลาดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ออนไลน์ก็ปังนะลูกค้างานสเวตเตอร์นะเห็นตาม IG ตามแบบว่าแต่ละแอปนะโอ้โหเขาไลฟ์ขายกันแบบว่ามันมากอะ
ใช่
เป็นคนหนึ่งที่ชอบแบบไปดูเขาไลฟ์นะแล้วเห็นเขาไลฟ์กันแบบว่าเขาขายออกได้ทุกตัวเลยขายดีมากๆเลย
ดีอยู่ เปื้อนนิดหน่อย
อุ๊ยอันนั้นเป็นของอะไรอ่ะ
สวยนะ
อ๋อ Heavy Rock คิดว่า Hard Rock สวยสวยสวยแต่ว่า
สวย
มีตำหนิเลอะนิดนึงลูกค้าเอาไปซักได้
ใช่ ใช่
ตำหนินะก็จะอยู่ประมาณ 1-20% ต่อกระสอบนะคะอาจจะมีเรื่องของ ซิปเสียเปื้อนเลอะอะไรเงี้ยซักซ่อมก็จะมีติดหลงไปบ้างนะคะลูกค้าค่ะลูกค้าจะต้องไปคัดนะเป็นงานหัวกลางหางผ้าอีกทีหนึ่ง
ใช่
ในกระสอบนี้นะคะนี่อู้สีแดงตัวนี้ รีวิวยังว่างอยู่นะใครอยากได้รีวิวลูกค้าสามารถ CF มาได้เลยนะราคาดีด้วย 3,400 เท่านั้น หนูขาย
Uniqlo ค่ะ
3,400 เท่านั้นสำหรับลูกรีวิว Uniqlo มาค่ะมาแบบเบิ่มๆเลย Uniqlo มา ไหนดูซิแบรนด์จะออกอีกไหม แบรนด์มาลุ้นกันลูกค้ามาลุ้นแบรนด์กันลุ้นงานสกรีนกันนะว่าจะมีแบบไหนออกบ้างนะคะบอกเลยจำนวนตัวเยอะนะ250ที่แจ้งไปนี่คือลูกค้าเป็นจำนวนบวกลบตัวโดยประมาณนะลูกค้าต้องเอาไปเช็คกันอีกทีนะคะว่าจะได้จำนวนชัวร์ๆประมาณเท่าไหร่นะใครอยากได้ตอนนี้นะจะ สามารถสั่งได้เลยนะหรือว่าใครจะเอาลูกใหม่ลูกค้าลูกใหม่เราก็ยังมีว่างพร้อมจะส่งอยู่บอกเลยว่าตอนนี้สต็อกกันตั้งแต่ต้นปีต้องเรียกแบบนี้เลยช่วงเนี้ยจริงๆอ่ะที่ไม่ค่อยได้รันงานพวกสเวตเตอร์เท่าไหร่นะลูกค้าเพราะว่าเราอ่ะสต็อกของด้วยตั้งแต่ต้นปีเพราะปลายปีมาแน่นอนของไม่พอใครที่แบบว่ารู้ว่าเดี๋ยวเราจะต้องได้ขายแน่นอนนะบางคนเขาก็จะมาแบบว่าตุนไว้ก่อนทยอยเอาไปทีละ2ลูก3ลูกอย่างนี้นะมีพื้นที่นะคะลูกค้าขาเก็บเอาไว้ได้เลยนะเพื่อที่แบบว่าอย่างน้อยปลายปีฉันมีของขายแน่นอน เพิ่งต้นปีเป็นไงโฆษณายันปลายปีแล้วด้วยเอาพูดจริงนะ
เตรียมไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อน
ฉันพูดจริงบอกเลยเพราะว่าเจอมาแล้วแบบช่วงแบบหน้าฝนหน้าร้อนเนี่ยลูกค้ามาเหมางานหนาวตัดล็อตไปแบบเนี้ยลูกค้า
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
อันนั้นเป็นงานสนุปปี้น่ารักมากสกรีน
นี่ก็น่าร
ข้างหลังก็สนุปปี้แบบปากหรอ
ัก น่ารักนะ
ซูมมาเลยจำนวนตัวได้ประมาณนะคะลูกค้าค่ะ250บวกลบตัวโดยประมาณค่ะ
อ่ะ สวยสะบัดเลย ว้าว
250บวกลบตัวโดยประมาณเลยนะคะก็จะคะงานแบบว่าสวมหัวผ่าหน้าไปเลยในกระสอบนี้อันนั้นน่ารักมากเลยสไตล์แบบเกาหลีเวอร์
น่ารัก ใช่
สไตล์เกาหลีเวอร์นะโทนมินิมอลลูกค้าก็ไปคัดได้นะโทนสีสันโทน
น่ารักมาก ใช่
dark อะไรพวกนี้ก็คือคะรวมไปในกระสอบเลยนะถ้าลูกค้า request เป็นแบบว่าโทนแบบ earth tone ทั้งกระสอบอันนี้จะยังไม่มีนะปกติเลยก็คือลูกค้าเขาจะเอาไปเปิดคัดกันนี่แบบนี้
ว้า
เอาไปลุ้นได้งานกัน
ว
UV ลูกค้าขา
ใช่
งานกัน UV นะของ Uniqlo
หอมอะ
ส่วนใหญ่ที่เห็นเขาขายเปิดขายไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยงานแบบ earth tone เยอะๆก็คือเขาจะซื้อไปแบบหลายกระสอบเนาะแล้วก็เอาไปคัดกันอีกทีลูกค้าขาบอกเลยว่าใครที่แบบว่าเป็นสายแบบว่าไลฟ์สดนะลงตลาดได้ตัวนี้เลยลูกค้า
ใช่ค่ะ ไม่ควรพลาด
Uniqlo ค่ะ
ว้า Uniqlo
โกยล่างๆขึ้นมาได้เลยโกยล่างๆขึ้นมาได้โอ้โหจำนวนเยอะมาก
เยอะมาก
ยังเหลืออีกเพียบเลยลูกค้าขาบอกเลย
ซาร่าค่ะ
วันนี้มีเปิดจอง KWE ด้วยนะลูกค้าใครที่ มีรายการไหนที่รออยู่นะแนะนำให้ลูกค้าลองไปเช็ครายการได้เลยนะทางหน้าเพจซาร่าค่ะ มีรายการอัปเดตลงให้ทางหน้าเพจแล้วหลายๆรายการตอนนี้สินค้าก็ทยอยหมดอู้สวยมาก
ดีนะ น่ารักมาก
Adidas ค่ะ
อุ้ เสียง
สวยมาก
อุ้ยอุ้ย
อะไรเอ่ย
เท่อะ
สีม่วง I love I love I love purple สวยมาก
เท่จัง
สีม่วงตัวนั้น Adidas ตัวนี้แล้วก็ตัวนั้น สวยทั้งคู่ใส่ไม้ด่วน
สวย
บอกเลยลูกค้าเอาไปรุนได้เลยนะงานแบบนี้เลย ใครอยากได้งานน่ารักน่ารักแบบนี้ต้นทุนถูกๆนะ
ค่ะ
แค่15 บาทโดยประมาณลูกค้าขาประมาณ15
ใช่
บาทนะคะ ลูกค้าต่อตัวเลย งานสวยแบบนี้เลยอุ้ยสีเขียวตัวนี้ผ้าใหม่มาก
สวยมาก ว้าว
งานผ้าใหม่มากลูกค้า KWE 602A นะคะ
ปังมาก
3,900 บาทเป็นราคาโปรโมชั่นด้วยนะ อุ้ยอันนั้นสวยอีกแล้ว
โอ้แล้วดูด้านหลังพี่พี
เป็นราคาโปรโมชั่นด้วยสกรีนเวอร์มาก ปกติ 4,500 เอาไปเลยลูกค้า 3,900 เท่านั้นนะคะ และรีวิวนะ หนูลดให้อีก 500 เลยพี่คุ้มเวอร์ลดจากโปรไม่พอลดลูกรีวิวให้อีกนะ
ใช่ค่ะ
เอางานมาเปิดรีวิวเรามีส่วนลด โอ้โห
มาเมลค่ะ
เวอร์มาก ป้ายป้าหรือสกรีน งานป้ายหรืองานสกรีน
ป้ายด้วยค่ะ
อุ้ยแรงมาก
เป็นงานป้ายด้วย
ลูกค้าเป็นงานป้ายด้วยนะ ของมาเวล นี่เดี๋ยวซูมป้ายแล้วพี่ขอดูแบบเต็มตัวอีกรอบนึงนะแล้วงานยังใหม่อยู่เลยลูกค้าเนี่ย
ได้ค่ะ
ป้ายใหม่เนี่ยภาพ
ป้ายใหม่มาก
เสื้อคือแบบสภาพใหม่มากอะซูมให้เปิดให้ดูอีกทีเต็มตัวของมาเวลค่ะลูกค้า big logo บอกเลย
สวยมาก
และเป็นงานป้ายด้วยนะ ไม่ได้แบบว่างานสกรีนเฉยๆนะคะ เนี่ยงานแฟชั่นอุ้ยอันนั้นเป็นแบบ feel กระเป๋าหน้าเหรอ
ใช่
เก๋นะ ไม่เหมือนใคร
เก๋เก๋มาก
สวย
เนี่ยลูกค้าได้งานแบบนี้ไปลุ้นเลยนะ ใครอยากได้นะจัดได้เลยบอกแล้วว่าคุ้มมาก
ได้เลย
เพราะว่าโปรไม่พอรีวิวลดไปอีก500เลย 3,400 บาทเท่านั้น ให้เฉลี่ยให้เลยไหมถ้าลูกรีวิวลูกค้าเอาไปนะ
ได้ค่ะ
ความคุ้มค่านะ ได้งานสวยๆแบบนี้เห็นงานไปแล้วด้วยนะ 3,400 หนูหารไปเลย250 ตัว ต้นทุนลดไปอีกเหลือ13 บาท สำหรับลูกรีวิวนะ อุ้ยอันนั้นเป็นแบบแม่มด
แม่มันน้อย
งานสกรีน งานแม่มดลูกค้า สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกรีวิวยังว่างใครอยากได้นะ สามารถ CF กระสอบรีวิวได้เลย อยากได้ส่วนลด F รีวิวหรือใครที่ไม่ซีเรียสไม่เอาก็ได้ส่วนลดลูกค้าแปลลูกใหม่
ชีนค่ะใช่ค่ะ
ลูกใหม่ก็ยังมีนะคะ ลูกค้าขาสินค้ามีว่างพร้อมจะส่ง มีที่แบบว่ารีวิวนะ ปีที่แล้วก็คือปลายปีลูกค้าก็บอกว่าโอ้โห
ใช่
เปิดได้แบบ มีเคยเปิดไปได้แบบแบรนด์พวกแบบดัง ๆ เยอะเลยลูกค้าขาลูกค้าชอบกันมากถูกใจกันมากเลยนะ
ใช่
หน้าร้านนี่ก็คือลูกค้าใหม่มาก็คือจะมาสั่งรหัสนี้กันเลย
ใช่แล้ว
ค่อนข้างที่จะขายดีจริง ๆ นะคะ ลูกค้าขางานเหมือนที่หนูบอกเลย มันจะไม่ได้แบบว่า
ใช่อ่ะ
ติดหนาล้วนทั้งกระสอบนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือมันจะเป็นงานคละหนาบางไปนะ แล้วก็ติดตัวบางค่อนข้างเยอะด้วยนะคะสำหรับงานตัวนี้นะ งานผู้หญิงนะ ลูกค้าเป็นงานผู้หญิงนะสเวตเตอร์ฮูดหญิง100 กิโลเท่านั้น
อันนี้หน้าหรือหลัง
3,900 เท่านั้นลูกค้าขาวิอันนั้นเป็นงานใส่สองด้านเหรอ
ใช่
อะไรเอ่ย
เหมือนจะใช่เหมือนจะใส่ได้สองด้านเลย
วิ ไม่ใช่ ใช่เหรอสองด้านเหรอ
ก็อีกด้านหนึ่งมันเหมือนกับเป็น
แรงมาก อะไรเป็นของอะไรขอดูสกรีนหน่อย
มาเวล
ว้าวมาเวล
สวยมาก
สวยมากซูมมานิดนึง
สวยมากๆดูเลยค่ะ
ซูมมานิดนึงตัวเล็กมากไหมคะติดเล็กไปด้วยพี่แต่ว่าไม่ได้เยอะติดไม่เยอะเลยลูกค้าขาตัวนี้ก็เป็นไซส์ผู้หญิงเอเชียเนี่ยแหละนะ ไม่เยอะพี่แต่ว่าก็มีติดไปบ้างนี่สวยมากตัวนี้
สวยมาก
โอ้โห มันคละไซส์ไปลูกค้าขาไม่ได้ติดเล็กเยอะนะจากที่โชว์เล็กไม่เยอะ
ใช่ ค่ะ
สวยมากตัวนั้นบอกเลยมาเวลออกแล้ว
สวยมาก
ดูฝั่งนี้พี่
2 เวอร์มาก
ฟ้าสวยมาก
เวอร์มากบอกเลยลูกค้าขา รายการสินค้านะเดี๋ยวที่จะเปิดต่อเดี๋ยวจะมีกระโปรง
ใช่ไหมค้างเหรอ
อ่ะมาแล้วเมื่อโอ้โหลูกค้าไปไวมาก
โอ้โห
40เหลือ9คน ตกใจ40 เหลือ9คนกลับมาก่อนลูกค้าเน็ตมันหลุดเน็ตมันหลุดนะลูกค้าอ่ะมาต่อนะตัวนี้โอ้โหใครที่ดูแล้วถูกใจอยากได้นะคะลูกค้าขา
ใจ ใจมาก
KWE 602A นะปกติ 4,500 จัดโปร
ใช่
3,900 รีวิวลดไปอีก500เหลือ 3,400 เท่านั้น
ว้าวคุ้มมาก
3,400 เท่านั้นได้งานแบบว่าลุ้นงานคละหนาบางนะคะลูกค้าขางานบางออกเยอะอยู่นะอันนี้ของ outdoor ค่ะ งานแบรนด์มีออกนะคะลูกค้าขาตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นแบรนด์มีออกนะลุ้นงานสีพื้นงานสกรีนงานปักได้เลยนะอันนี้สวยมากตัวที่โชว์อยู่เป็นงาน
ใช่
crop ด้วย งาน crop ด้วยลูกค้าขาจำนวนประมาณ250บวกลบตัวนะคะ 250บวกลบตัวโดยประมาณเลยโอ้โหแน่นๆเลยในลาวระหว่างนี้เค้กโชว์ในลาวได้เลยนะ
ใช่ หลัง
โชว์ในลาวให้ลูกค้าดูได้เลยเนี่ยขอดูด้านข้างหน่อยด้านข้างอันนี้เขาก็จะเป็นแบบว่างาน earth tone นะคะลูกค้าขา earth tone โทนสีก็จะประมาณนี้เลยนะเขาก็จะเป็นแบ่บว่าโทนขาวครีมนะคะลูกค้าขาขาวครีมน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนอะไรพวกนี้นะเขาจะเรียกเป็น
ใช โอ้ใส่หมวกไปแล้ว
earth tone นะน่ารักมากสกรีนหน้าหลังลูกค้าเอาไปลุ้นได้เลยนะ
น่ารักมาก
บอกเลยว่าสวยบางตัวนี่คือสกรีนมาแบบเต็มตัวเลยขายทำราคาได้อีกนะคะลูกค้าขาต้นทุนถูกมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะต้นทุนถูกมาก บอกเลยว่าวันนี้คือแบบอยากเอางานมาให้ลูกค้าแบบได้เห็นกัน rerun กันนิดนึงนะเพราะว่า หลายๆตัวก็คือไม่ได้เปิดรีวิวนานมากแล้วของหมดไปนะคะตอนนี้ทยอยได้มาแล้วทยอยได้มาตุนแล้วนะคะลูกค้าค่ะก็เลยเอามาเปิดย้ำให้นิดนึงนะนี่สนุปปี้น่ารักมาก
ใช่ค่ะ น่ารักมาก นี่ก็มาเวล
มาเวลตัวนั้นก็คือเนี่ยสองตัวคือเวอร์มากซูมเข้ามาทั้งคู่นิดนึง
นี่ก็มาเวล
เนี่ยประมาณนี้เลยลูกค้ามาเวลสวยๆแบบนี้เลยผ้าใหม่ด้วยใครอยากได้ลูกนี้นะลูกค้า CF เลยนะยังว่างอยู่นะได้มาเวลแบบสวยๆเลยแล้วก็งานบางตัวเป็นลิขสิทธิ์การ์ตูนนะลูกค้าคือเป็นแบบปักมาแบบ big logo เลยแล้วก็สกรีนอย่างเงี้ยทั้งตัวใครอยากได้ลูกค้าจัดได้เลยนะต้นทุนถูกมากๆนะคะ Adidas ค่ะ
นี่ ถูกมาก
ไซส์ประมาณนี้เลยลูกค้าดูได้มันก็คละไซส์ไปนะคะงานคละไซส์ไป S M L XL อะไรพวกนี้ก็มีติดไป่นะ
ใช
XL ก็มีหลงติดไปอยู่นะลูกค้าแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะ ออก M กับ L เยอะอยู่นะ M กับ L มีออกเยอะอยู่ลูกค้าไปลุ้นกันได้ไปลุ้นกันได้อู
อันนี้โทน้ดำ
นี่โทนเท่ๆสีม่วงตัวนี้สวยมาก
ใช่
ฉันชอบสวยมากอันนี้
สวยมากโอเนวี่ค่ะ
Old Navy ค่ะแล้วก็ตัวนั้นจะเป็นสนูปี้เนาะเป็นงานสกรีนแบบทั้งตัวเลยลูกค้าขา
ใช่
แล้วก็แก๊ป
อันนี้แก๊ปค่ะ
big logo มาเลยแล้วงานใหม่ด้วยลูกค้าจับรีดนะบอกเลยดูใหม่เลย
สวยมาก น่ารัก
ของพี่นัทสนูปี้นี่น่ารักน่ารักแบบนี้เลยอ่ะ
เท่มากตอบ
ฝากไว้ด้วยนะลูกค้าสำหรับรหัส KWE 602A นะคะจัดโปรโมชั่นอยู่นะลูกค้าขาเดือนนี้นะมกราคมนะจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 3,900 บาทเป็นงาน100กิโลด้วยลูกค้าขา
ใช่ค่ะ
250บวกลบตัวโดยประมาณนะคะอยากได้ตามไปสั่งซื้อหลังบ้านได้เลยนะรีวิวก็ยังว่างนะลูกค้าถ้า
ใช่ค่ะ
ปิดไลฟ์ไปลูกค้าจะได้ส่วนลดรีวิวเหลือ300นะแต่ถ้าใครอยากได้ลูกใหม่ก็ CF ลูกใหม่ได้เลย
นี่ค่ะ
อ่ะ